จากคุณลีลิชี่ค่ะ กราบสวัสดีค่ะอาจารย์หมอเขียว ขอถามว่า อาการหลับหลับตื่นตื่นกลางดึกของคนมีอายุทำให้ร้อนในปากเจ็บลิ้นแก้ไขอย่างไรคะขอบพระคุณค่ะ
เท่าที่ฟังมานั่นก็อยู่ในกลุ่มร้อนเกินนะ ร้อนในปากเจ็บลิ้นนี่อยู่ในกลุ่มร้อนเกิน ก็ใช้ นี่แหละก็ปฏิบัติ9เม็ดนี่ก็ดูว่าถูกกับอะไรยาเม็ดเลิศเม็ดหลักเราก็ทำนะใจได้ทุกข์ใจดีงามรู้เพียรรู้พัก อาหาร กายบริหารก็ให้พอเหมาะอาหารก็เพิ่มเย็นลดร้อน อาหารก็เพิ่มสิ่งที่มีฤทธิ์เย็นลดสิ่งที่มีฤทธิ์ร้อนลง นะส่วนการถอนพิษต่างๆอื่นๆนะการรับประทานสมุนไพรการถอนพิษก็ เลือกใช้ที่สบายนะเพิ่ม ที่มีฤทธิ์เย็นนะแล้วก็ระบายพิษร้อนออกนะอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็อาจจะมีสมุนไพรทาก็ได้นะตรงที่ไม่สบายถ้ามีน้ำมันเขียวก็ลองทาดูถูกกันไหมบางท่านก็ถูกกันน้ำมันเขียวนะ เจ็บปากเจ็บคอมีน้ำมันเขียวหรือว่าอม น้ำสกัด ดื่มแล้วว่าอมน้ำสกัด สมุนไพรฤทธิ์เย็นเอาไว้หรือใช้วิธีอมปัสสาวะก็ได้ก็ช่วยได้เยอะทีเดียวแหละนะ อมปัสสาวะก็ได้หรืออมสมุนไพรฤทธิ์เย็นอื่นๆพยายามอมแล้วก็บ้วนทิ้งก็ได้ถ้าไม่อยากกลืนถ้าอมไว้แล้วถ้าเรายัง มีกระหายน้ำอยู่เราก็กลืนลงไปถ้าอมไว้แล้ว แต่กลืนลงไปมันกินสมุนไพรไปจนเยอะแล้วนะจนรู้สึกไม่อยากกินแล้ว นะเราก็อมไว้ในปากขยันอมสมุนไพรฤทธิ์เย็นไว้ทำเอาเองก็ได้นี่น้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นเนี่ยที่บอกไปแล้วนะ สมุนไพรฤทธิ์เย็นย่านางใบเตยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่อมแซบ นะหรือเสลดพังพรก็เอามาปั่นกับน้ำขยันอมแล้วก็บ้วนทิ้งอมแล้วก็บ้วนทิ้งอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็จะซับพิษออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะหรือมีน้ำมันเขียวก็ทาเข้าไป หรือมีน้ำสกัดสมุนไพรฤทธิ์เย็นก็ อมไว้ก็ได้อมแล้วก็บ้วนทิ้งก็ได้ นะหรือแต่ถ้ามันเรารู้สึกว่ามันกระหายน้ำหรือว่ามันดื่มได้อมแล้วก็ดื่มเข้าไปก็ได้ นะแต่ถ้าคิดว่า มันกินไปเยอะแล้วอมแล้วก็บ้วนทิ้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะมันก็จะเบาไปเรื่อยๆอาการเหล่านั้นมันจะเบาไปเรื่อยๆนะ ลองทำดู <coughs> เชิญ